จัดอันดับ เจ็ด ราศีมีโชค สิบหก กันยายน สองห้าหกสี่ นะครับ พร้อมกับแหล่งที่มาของโชคลาภแถมให้ด้วยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ TheMagiccode หมอแมนพลังเลขครับ อยู่กับผมอาจารย์แมนหรือว่าหมอแมนนั่นเองนะครับ พบกันเป็นประจำอยู่แล้ว ในรอบนี้ก็เช่นเคยนะครับ กับการจัดอันดับราศีที่มีเกณฑ์จะได้รับโชครับทรัพย์กันสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกสี่ โดยที่เรื่องของตัวเลขนะครับ แล้วก็เคล็ดลับเสริมดวง แล้วก็สื่อนำโชคลาภหรือแหล่งโชคลาภเนี่ยมีให้ครบถ้วนนะครับ ในคลิปเลขเด่นดาวดี สิบสอง ราศีก็อย่าลืมไปรับชมกันนะครับ ในส่วนคลิปนี้จะลองมาจัดอันดับกันสนุกๆนะครับ ลองดูว่าราศีไหนที่จะมีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้รับโชคมากกว่าเพื่อนนะครับ ใน สิบสอง ราศีนี้ ก็จัดอันดับกันมานะ เอาชมกันด้วยความบันเทิงนะ สนุกสนุกจัดมา เจ็ด ราศีด้วยกันนะครับ รวมไปถึงลัคนาราศีด้วยนะ เจ็ด ราศีหรือลัคนาราศีต้องบอกอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าท่านเข้ามาแล้วยังไม่เคยกดติดตามกันหมอแมนก็ขอเชิญชวนให้ท่านกดติดตามกันเอาไว้นะครับ กดติดตามกันไว้แล้ว อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะครับ ใครอยากพูดคุยกันสามารถไปพูดคุยในแฟนเพจ Facebook ได้ หรือใครที่ชื่นชอบเรื่องของเลขเด่นประจำวัน ท่านสามารถนะครับสมัครเข้ากลุ่มเลขเด่นประจำวันได้ไปคุยกันนะครับ ในทุกๆวันสำหรับเรื่องของตัวเลขประจำวันนะครับ เอาละครับเข้าสู่เนื้อหาของเราในรอบนี้นะครับ ในส่วนตัวเลขหลายๆท่านคงจะทราบไปแล้วในคลิปเลขเด่นดาวดีนะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าในงวดนี้เนี่ยจะออกเป็นราศีอะไรนะครับสำหรับงวดที่แล้วออกราศีกรกฎเลข เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด แล้วก็เลขดาวเด่นนะครับ ดาวเด่นเนี่ยเข้าทั้งสามตัวบน สองตัวบน สองตัวล่างนะครับ สี่เจ็ดห้า นะแล้วก็เข้าเจ็ดห้า มี เจ็ดเก้า ด้วยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยดาวเด่นห้าตัวที่หมอแมนให้ไปให้ไม่ได้มากนะครับ ให้เพียงแค่ห้าตัวเท่านั้น เพราะนั้นเนี่ยถ้าใครงบน้อยก็อาจจะเอาดาวเด่นไปลุ้นดู ใครไม่เขาเรียกว่าอยากจะลุ้นแค่ราศีตัวเองนะฮะ คืองบไม่ได้เยอะเนี่ยก็ลุ้นแค่ราศีตัวเอง ถ้าโชคหรือดวงเนี่ยมันเข้าข้างท่านแล้วเนี่ยนะครับ ท่านซื้อราศีตัวเองมันก็ถูกนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ถูกก็อาจจะยังไม่ใช่จังหวะของเรานะครับ เรื่องโชคลาภนะ เรื่องดวงนะ ดวง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บุญวาสนาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอันเข้าใจกันนะครับ เอาละครับ เข้าสู่เนื้อหาของเราครับ จัดอันดับ เจ็ด ราศีมีโชค สิบหก กันยายน สองห้าหกสี่ วันนั้นตรงกับวันพฤหัสบดีครับ แล้วก็ยามที่ออกออกตรงกับยามเสาร์หรือว่าเสารีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยามเนี่ยมันเป็นยามกาลีหรือว่ายามกาลกินี ในภาพรวมเนี่ยโชคลาภต่างๆเนี่ยที่พยากรณ์ไปบางทีอาจจะต้องได้มาแบบไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่หรือว่าได้มาเล็กน้อยนะหรือว่าได้มาแล้วเนี่ยได้มาทางซ้ายจ่ายออกทางขวานะแต่ก็ยังดีว่ามันมีโอกาสที่จะได้มาเติมเต็มนะครับอุดหนุนนะช่วยอุดช่วยหนุนกระเป๋าสตางค์ของท่านนั่นเองนะครับเราเริ่มกันที่อันดับที่เจ็ดก่อนนะครับอันดับที่เจ็ดที่จะมีโชครับทรัพย์วันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกสี่ได้แก่ราศีและลัคนาราศี เมษนะครับ ราศีเมษครับราศีเมษ หรือว่าแกะตัวผู้นะฮะราศีแล้วก็ลัคนาราศีประจำดวงเมืองประเทศไทยอืมดาวโชคลาภเนี่ยเป็นดาวพระราหูแน่นอนพระราหูเป็นนิจหรือว่านิจจะเนี่ยก็คือต่ำต้อยด้อยค่ายังไม่ค่อยมีแรงสักเท่าไหร่และอยู่ในเรือนการเงินแสดงว่าการเงินการทองที่คุณได้มาในช่วงระยะเวลานี้บางทีเนี่ยมันไม่ได้สมดั่งใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าที่ควรเพราะว่านิจจะแปลว่าด้อยกว่ามาตรฐานนะครับต่ำกว่ามาตรฐานเพราะฉะนั้นก็เผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อใจเอาไว้สักนิดหนึ่งคราวนี้ทำไมถึงว่าถูกจัดอันดับไว้อันดับที่เจ็ดดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเงินเงินทองทองนะครับแล้วก็เป็นดาวคู่ครองด้วยโคจรเป็นเกษตราธิบดีคือเข้มแข็งมั่นคงแล้วเล็งดวงชะตานะครับแล้วก็ไปตีโกนกับดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในเรือนโชคลาภจริงอยู่พฤหัสบดีเนี่ยกำลังโคจรถอยหลังหรือว่าพักองศานะครับแต่ว่าดวงดาวเนี่ยกำลังเคลื่อนก็มีเอฟเฟกต์บางอย่างนะครับอาจจะมีการทิ้งทวนนะก่อนที่ก่อนที่พฤหัสเนี่ยจะย้ายนะครับเข้าสู่เรือนการงานของราศีเมษนะครับในช่วงตุลาคมรับรองว่าราศีเมษมีเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอาชีพเรื่องธุรกิจมาแบบเต็มๆแน่นอนนะครับใครที่พักงานไปแล้วก็จะได้กลับมาทำงานแบบเต็มตัวแบบอย่างแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้นะครับสิบหกกันยายนเนี่ย ดาวพฤหัสบดียังสถิตเป็นตำแหน่งสิบเอ็ดของลัคนาราศีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยจะตีโกนกับดาวศุกร์นะครับได้เป็นศุกร์กับพฤหัสเขาเรียกว่าคู่ทรัพย์คู่โชคดวงดาวคู่ปัญญาสร้างสรรค์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ด้วยโชคลาภแบบฟุกๆก็จะได้ด้วยความรู้ความสามารถของคุณเองนั่นแหละสำหรับราศีเมษแล้วไอ้เงินที่มันได้มาเนี่ยบางทีอาจจะได้มาจากคู่ครองคนรักนะครับหรือว่าสื่อนำโชคลาภมาจากเพศตรงข้ามคู่ครองคนรักหรือแม้กระทั่งบุตรบริวารเพราะว่าคุณมีดาวอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนบุตรบริวารนั่นเองนะครับแล้วก็ดาวอาทิตย์ยังโยกกับดาวศุกร์เป็นโสรสมหามงคลมั่งคั่งสมปรารถนาเพราะฉะนั้นคุณก็มีโอกาสได้โชคจากบุตรบริวารของคุณอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับสำหรับเคล็ดหลักการการทำบุญอะไรก็ อยู่ในคลิปเลขเด่นดาวดีสิบสองราศีแล้วนะคือถ้าพูดไปมันจะยาวเพราะนั้นทางคลิปนั้นอธิบายไว้ละเอียดเพราะนั้นก็ช่วยไปดูกันด้วยนะครับ <laughs> ก็ ถูกจัดไว้นะครับในอันดับที่เจ็ดนะครับสำหรับราศีเมษนะครับ ต่อมาครับราศีอันดับที่หกครับได้แก่ราศีและลัคนาราศี กุมนะครับ ราศีกุมครับคนถือหม้อน้ำ <laughs> นะครับคนถือหม้อน้ำนะหม้อน้ำนี่เป็นหม้อน้ำที่เป็นไหเป็นน้ำแบบน้ำศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างงี้นะไม่ใช่หม้อน้ำรถยนต์นะ <laughs> นะครับ ราศีกุมนะครับราศีกุมดาวโชคลาภเนี่ยเป็นดาวพฤหัสบดีแน่นอนอยู่แล้วดาวพฤหัสบดีทับลัคนาหรือทับเรือนชะตาของคุณคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชครับลาภเนี่ยอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นโชคลาภลอยหรือว่าโชคลาภที่คุณเนี่ยรังสรรค์ขึ้นมาด้วยสองมือของคุณเองมีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะสนับสนุนนะครับมีโอกาสที่ถ้าคุณไปในทางศาสนาปรัชญาความรู้นะวิชาชีพที่เกี่ยวกับด้านนี้ด้าน ครูบาอาจารย์หรือศาสนาหรืออะไรเงี้ย ถ้าไปด้านนี้จะค่อนข้างทำได้ดีนะครับในช่วงที่ผ่านมานะเดี๋ยวยี่สิบแปดกันยายนพฤหัสจะย้ายออกถึงตอนนั้นเราค่อยมาดูกันนะครับว่าดาวย้ายแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับราศีกุมแต่ตอนนี้สิบหกกันยายนนะครับยังได้ผลดีอยู่ยังได้ผลดีอยู่ดาวพฤหัสบดีเองเล็งกับดาวอาทิตย์ได้เป็น หนึ่งห้าเขาเรียกว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะอันนี้คู่มิตรนะคู่มิตรใหญ่ถือว่าเป็นคู่มิตรที่ช่วยในเรื่องของสติปัญญาช่วยเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูแล้วก็คุณยังมีโอกาสได้โชคจากเพศตรงข้ามนะครับเพศตรงข้ามแล้วก็เกี่ยวกับอาจจะเป็นเพศเดียวกันหรือคนละเพศก็ได้นะอันนี้บอกนิดนึงนะครับว่าเพศตรงข้ามนะครับแล้วก็คุณพ่อนะหรือญาติผู้ใหญ่ผู้ชายนะครับคุณพ่อหรือญาติผู้ใหญ่ผู้ชายนะมีโอกาสที่คุณจะได้โชคจากสิ่งพวกนี้เรื่องราวพวกนี้นะครับ ราศีกุมยังได้อิทธิพลนะครับยังได้อิทธิพลจากดาวศุกร์เนี่ยนะอยู่ในเรือนสุภะเพราะฉะนั้นสุภะแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณมีโอกาสนะที่จะได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือหรือถ้าใครแบบว่าเอ่อไม่รู้จะไปไหว้พระอะไรลองไปไหว้พระที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองก็คือพระศรีวลีนะครับอันนี้แนะแนวทางให้ใครสะดวกก็ลองไปไหว้สักการะบูชาดูสำหรับราศีกุมนะครับก็ถูกจัดไว้ในอันดับที่หกนะครับ ต่อมาครับราศีอันดับที่ห้าครับได้แก่ราศีและลัคนาราศี สิงห์นะครับ ราศีสิงห์ครับหมอแมนเนี่ยพูดในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยช่วงท้ายๆช่วงหลังๆเนี่ยจะบอกว่าราศีสิงห์เนี่ยค่อนข้างที่จะดวงดีนะครับค่อนข้างจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับแต่คราวนี้ใครที่จะไขว่คว้าโอกาสนั้นไว้ได้แล้วสร้างให้ชีวิตตัวเองนั้นมันดีขึ้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยนะครับแต่โอกาสมีมาไหมมีมานะครับอยู่ที่เราจะไขว่คว้าได้หรือไม่เพราะดวง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การกระทำของเราอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าในเรื่องดวงชะตานะครับคราวนี้ราศีสิงห์เนี่ยได้อิทธิพลจากดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของตัวคุณเองเป็นเกษตราธิบดีเข้มแข็งมั่นคงนะครับอาทิตย์เนี่ยธาตุไฟนะครับแล้วก็ราศีสิงห์ก็เป็นธาตุไฟเขาเรียกว่าคุณมีโอกาสที่ได้โชคลาภแบบปุ๊บปั๊บอ่ะเหมือนแบบไฟอ่ะลุกปุ๊บปั๊บเงี้ยอ่าแบบคือ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะถ้าคุณทำอะไรที่เกี่ยวกับแสงสว่างอ่ะเช่นทำบุญนะครับหรือเอื้อเฟื้ออะไรที่มันเกี่ยวกับแสงสว่างเนี่ยนะครับจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นมงคลชีวิตนะแล้วก็เสริมดวงชะตาให้คุณอย่างดีมาก โดยเฉพาะนะครับแสงสว่างด้านปัญญาฟังให้ดีนะเพราะว่าทำไมถึงต้องทายว่าเป็นแสงสว่างด้านปัญญาเพราะคู่ดาวอาทิตย์พฤหัสบดีเป็นคู่ตัวเลขหนึ่งห้าเนี่ยนะครับอิทธิพลเนี่ยหนึ่งเนี่ยทับดวงชะตาห้าเนี่ยเล็งดวงชะตานะได้พูดกันเป็นตัวเลขเลยเพราะนั้นเนี่ยเลขห้าหรือดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวแห่งสติปัญญานะครับเป็นดาวแห่งความรอบคอบศาสนาปรัชญาวิชาการดาวอาทิตย์เป็นดาวแห่งแสงสว่างนะครับมันจึงรวมกันแล้วเนี่ยเป็นแสงสว่างด้านปัญญาหลักการที่คุณจะทำบุญเนี่ยก็คือเรื่องของหนังสือสวดมนต์นะให้ความรู้เป็นทานอะไรแบบนี้นะครับนี่ไกด์ไลน์ให้เนาะเออมีโอกาสที่จะได้โชคเนี่ยจากตัวเองนะครับแล้วก็เพศตรงข้ามอ่าตัวเองและเพศตรงข้ามนะครับอันนี้ลองไปดูนะสำหรับราศีสิงห์นะมีโอกาสนะที่จะทิ้งทวนก่อนที่ดาวพฤหัสบดีจะยกย้ายหนีไปเป็นเวลาเดือนกว่าๆนะครับเออมีโอกาสทิ้งทวนตรงนี้ก็ขอให้โชคดีแล้วกันสำหรับราศีสิงห์นะครับ ต่อมาครับเข้าสู่อันดับที่สี่นะครับอันดับที่สี่สำหรับราศีที่จะมีโชคสิบหกกันยายนหกสี่นี้ราศีอันดับที่สี่ได้แก่ราศีและลัคนาราศี มิถุนครับ ราศีมิถุนคนคู่นะฮะดาวประจำตัวคือดาวพุธไปเป็นเกษตราธิบดีในเรือนพันธุนะครับพันธุเนี่ยแปลว่าบ้านรถอสังหาริมทรัพย์นอกจากจะเป็นเกษตราธิบดีแล้วยังได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยนะครับนี่คือมิถุนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็มีโอกาสนะครับที่จะได้โชคจากหลากหลายนะหลากหลายเขาเรียกว่าหลากหลายจุดหลากหลายปัจจัยเช่นทรัพย์สินของคุณบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะครับพันธุเนี่ยแปลว่าครอบครัวด้วยเพราะฉะนั้นนะครับมีโอกาสได้โชคจากครอบครัวไม่ว่าจะเป็นบุตรบริวารญาติพี่น้องเพื่อนสนิทพ่อแม่นะครับมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งหมดนี่คือราศีมิถุนนะครับแล้วก็ราศีมิถุนเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากจะทำบุญอะไรสักอย่างนะครับหมอแมนแนะนำว่าทำเกี่ยวกับพวกอาหารการกินแล้วก็เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มจะดีที่สุดนะครับมีโอกาสที่จะได้โชคนะครับเพราะตำแหน่งปุตตะซึ่งแปลว่าโชคลาภนั้นมีดาวศุกร์สถิตเป็นเกษตราธิบดีคือเข้มแข็งมั่นคงอยู่นะครับแล้วตำแหน่งโชคลาภของคุณเนี่ยดาวเนี่ยคือดาวอังคารดาวพระอังคารเจ้าเรือนโชคลาภวิ่งไปอยู่ที่เรือนพันธุครอบครัวแสดงว่าโชคลาภวิ่งไปที่ครอบครัวหมอแมนถึงบอกว่าคุณมีโอกาสได้โชคจากครอบครัวของคุณญาติพี่น้องพ่อแม่นะครับญาติสนิทมิตรสหายหรือบ้านรถที่ดินของคุณนั่นเองนะครับก็ลองมาลุ้นมาเสี่ยงดูสำหรับราศีมิถุนถูกจัดไว้ในอันดับที่สี่นะครับ ต่อมาครับราศีอันดับที่สามนะครับได้แก่ราศีและลัคนาราศี พิจิกครับ ราศีพิจิกครับราศีแมงป่องของหมอแมนนั่นเองเออไม่ไม่ใช่ว่าหมอแมนเอ่อราศีพิจิกนะ <laughs> แต่ว่ารู้สึกว่าเออเป็นราศีที่ เอ่อถูกชะตาแล้วอยากจะ เอาใจช่วยนะครับอยากจะเอาใจช่วยอยากจะให้มีกำลังใจ เอออยากให้มีกำลังใจนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลายคนก็รู้สึกว่าเครียดรู้สึกมืดมนรู้สึกว่ามันอึดอัดเพราะว่าพระราหูเนี่ยมันเล็งดวงชะตานะครับแต่หมอแมนบอกเสมอนะครับว่าพระราหูเล็งราศีพิจิกนะครับซึ่งเป็นราศีแมลงหรือราศีกีตะเนี่ยนะครับการที่พระราหูมาเล็งเนี่ยจะได้ตำแหน่งเป็นกีตะเกณฑ์นะครับซึ่งเป็นองค์เกณฑ์สำคัญในโหราศาสตร์ถึงแม้ว่าจะเป็นองค์เกณฑ์ในช่วงที่เป็นดาวจรในช่วงระยะสั้นๆแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์องค์เกณฑ์นะครับแล้วยิ่งใครนะผูกลัคนาแล้วได้ลัคนากำเนิดเป็นพิจิกนะแล้วมีพระราหูเนี่ยมาเล็งดวงชะตาตั้งแต่กำเนิดนะ ชีวิตคุณเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนในละครเลยนะเช่นเกิดมาบางทีเนี่ยเอ่อเกิดมาแล้วต้องเจอกับภัยพิบัติเพศภัยต่างๆเจอโจรบางทีโจรขึ้นบ้านบางทีบ้านไฟไหม้บางทีโยกย้ายที่อยู่สูญเสียคนในครอบครัวเยอะนะครับคือวิบากกรรมเยอะแต่ว่า ตอนสุดท้ายบั้นปลายตอนจบเนี่ยคุณเนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองได้นะครับนี่คือเกณฑ์ที่เรียกว่า พระราหูเป็นกีตะเกณฑ์นะคุณจะต้องลำบากยากเข็นไปก่อนหรือบางทีเนี่ยจากบ้านจากเมืองไปอยู่ต่างประเทศนะครับมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงมาเยอะนะลำบากมาเยอะกว่าจะลืมตาอ้าปากได้เพราะราหูเปรียบเสมือนเงานะครับเปรียบเสมือนคุณเนี่ยอยู่ใต้ร่มเงาของคนอื่นหรือของอะไรที่มันมืดมนมานานนะครับนี่คือกีตาเกณฑ์แต่สุดท้ายแล้วสุดท้ายเป็นไงสุดท้ายแล้วสามารถที่จะสำเร็จได้ด้วยความคิดด้วยเอ่อด้วยเอ่อมันสมอง ด้วยการพลิกแพลงของคุณคุณจะสำเร็จได้นะนี่คือสำหรับเกณฑ์ที่ชาวลัคนาพิจิกแล้วมีพระราหูเนี่ยเล็งดวงชะตาตั้งแต่กำเนิดอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับคราวนี้ในงวดนี้เนี่ยสิบหกกันยายนเนี่ยราศีพิจิกเป็นอย่างนี้คุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเครื่องรางของขลังต่างๆอะไรที่เป็นสายมูเตลูอะไม่ได้พูดกันให้งมงายแต่ถ้าเกิดสมมติใครชอบนะสายมูเตลูนะไปเช่าบูชานู้นเช่าบูชาอันนี้หรือว่ามีเครื่องรางของขลังอะไรนะครับลองมาดูซิมีตัวเลขอะไรที่เราลองมาลุ้นมาเสี่ยงได้หรือถ้าคุณมีความเชื่อคุณตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอโชคขอลาภนะครับตรงนี้หมอแมนไม่ได้มาบอกให้งมงายกันแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละบุคคลนะครับแค่มาชี้ทางให้นะอันนี้ถือว่าน่าจะเข้าใจกันคุณมีดาวพระเกศสถิตเป็นตำแหน่งสุภะพระเกศหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เครื่องรางของขลังตำแหน่งสุภะแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เครื่องรางของขลังและคุณพ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยพระเกศเนี่ยในความหมายหนึ่งแปลว่าวิญญาณธาตุถ้าเกิดคุณมีคุณพ่อที่แบบเสียไปแล้วไม่ได้อยู่กับเราแล้วคุณลองเอาเลขเกี่ยวกับคุณพ่อที่จากไปแล้วเนี่ยลองมาลุ้นมาเสี่ยงดูนะครับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะในบ้านก็ได้หรือภายนอกบ้านก็ได้ลองดู นะครับนี่คือราศีพิจิกนะเออในส่วนเอ่อเคล็ดการทำบุญเนี่ย พิจิกเนี่ยมันจะมีอยู่หลายอย่างหลักๆคือพูดในเรื่องของของมีคมก็แล้วกันนะเรื่องของมีคมก็ลองไปดูในคลิปเลขเด่นดาวดีสิบสองราศีนะรายละเอียดจะอยู่ตรงนั้นนะครับก็ถูกจัดไว้ในอันดับที่สามนะครับราศีพิจิกนะครับ ต่อมาครับราศีอันดับที่สองครับ ที่จะมีโชควันที่สิบหกกันยายนหกสี่นี้ครับได้แก่ราศีและลัคนาราศี ธนูครับ ราศีธนูนะครับคนถือคันธนูนั่นเองนะครับ ดาวโชคลาภของราศีธนูเป็นดาวศุกร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือน ลาภะหรือโชคลาภเนี่ยก็คืออยู่ที่ราศีตุลปรากฏว่าดาวศุกร์เนี่ยสถิตเป็นเกษตราธิบดีนี่คือความเข้มแข็งมั่นคงในด้านโชคลาภด้านลาภลอยด้านคนสนับสนุนนะครับแต่คราวนี้ดาวศุกร์เนี่ยเล็งกับมฤตยู มฤตยูเนี่ยคือความไม่แน่นอนนะความพลิกผันไม่แน่นอนเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะเหมือนกระแสแบบกระแสลมที่เราแบบว่าคาดเดาไม่ได้นะเดี๋ยวสามวันดีสี่วันไข้เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะทำให้มฤตยูเนี่ยนะครับมีความมั่นคงในขณะนั้นก็คือว่าคุณก็จะต้องเสริมเติมเรื่องของบุญเรื่องของบารมีเข้าไปหน่อยนะครับในเมื่อดวงเนี่ยมันโชว์มาแล้วว่าเฮ้ยมันมีโอกาสนะแต่มันยังขึ้นลง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับเพราะนั้นพิจิกเนี่ยนะครับ ได้อิทธิพลจากดาวเออไม่ใช่พิจิกธนูพูดผิด <laughs> ธนูนะครับได้อิทธิพลจากดาวศุกร์เนี่ยเยอะเพราะว่าเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภและเป็นเกษตราธิบดีสิ่งที่คุณต้องทำก็คือทำบุญเกี่ยวกับอาหารการกินแล้วก็เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับคุณมีโอกาสได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โชคจากคุณพ่อแล้วก็แม้กระทั่งได้โชคจากการเจ็บป่วยนะครับถามว่าทำไมต้องได้โชคจากคุณพ่อด้วยเพราะว่าคุณมีดาวอาทิตย์นะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะสุภะแปลว่าพ่อและเป็นเกษตราธิบดีคือเข้มแข็งมั่นคงเห็นไหมเออมันมีที่มาที่ไปอยู่แล้วก็เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆสุภะก็แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอ่าถ้าเกิด สมมุติว่าชาวราศีธนูไม่ว่าคุณจะเกิดวันอะไรก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าแถวบ้านคุณมีพระพุทธรูปปางถวายเนตรนะหรือในบ้านของคุณเองนะครับให้กราบไหว้สักการะในช่วงใกล้ๆสลากจะออกนะอ่าถ้าใครแบบสามารถไปวัดได้ก็ไป ปิดทองท่านสักนิดนึงนะครับไปกราบขอพรท่านสักหน่อยพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำวันอาทิตย์ฟังให้ดีนะอันนี้เป็นเคล็ดเฉพาะงวดนี้นะครับเป็นเคล็ดเฉพาะงวดนี้สำหรับชาวราศีธนูนะครับไปไปกราบขอพรพระพุทธรูปปางถวายเนตรนะครับแล้วไปทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงซะนะครับเสริมโชคลาภให้คุณได้อย่างดีนะอย่าลืมเรื่องอาหารการกินด้วยนะทำบุญเกี่ยวกับอาหารการกินถวายเพลพระตักบาตรตอนเช้านะครับถวายผ้าไตรจีวรหรือเอ่อทำบุญเกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มให้กับผู้ที่ยากไร้นะครับลองไปทำดูนะจัดไว้ในอันดับที่สองครับ ต่อมาครับเราเข้ามาสู่ ทีมอันดับที่หนึ่ง <laughs> ราศีอันดับที่หนึ่งครับซึ่งถูกจัดไว้นะโดยที่ว่าก็พิจารณาละนะมีความเอ่อเขาเรียกว่าใกล้เคียงเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าชาวบ้านทั้งสิบสองราศีรวมทั้งสิบสองราศีแล้วมีราศีนี้นะครับที่ดูแล้วเด่นที่สุดนะครับ ราศีอันดับที่หนึ่งครับได้แก่ราศีและลัคนาราศี ตุลนะครับ ราศีตุลนะครับคนถือคันช่างนะ ราศีตุลดาวโชคลาภราศีตุลนะครับเป็นดาวอาทิตย์แน่นอนณวันที่สิบหกกันยายนดาวอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดีเข้มแข็งมั่นคงนะครับอยู่ในเรือนราศีสิงห์เป็นดาวเจ้าเรือนราศีสิงห์นะครับแล้วเจ้าเรือนราศีตุลคือดาวศุกร์มาดาวศุกร์มาทับเรือนชะตาราศีตุลได้เป็นเกษตราธิบดีเช่นเดียวกันนะครับเเพราะฉะนั้นเนี่ย มีโอกาสสูงแล้วนะเพราะว่าดาวทั้งสองดวงเนี้ยสัมพันธ์กันด้วยเป็นดาวอาทิตย์กับศุกร์อาทิตย์กับศุกร์เขาเรียกว่าดาวโสรสนะคู่โสรสมหามงคลมั่งคั่งสมปรารถนาเป็นดวงดาวแห่งความร่ำรวยนะถ้าในพื้นกำเนิดของใครมีดาวโสรสอยู่ในดวงฟันธงได้เลยว่าคุณเนี่ยมีเกณฑ์สูงเลยที่จะร่ำรวยฮะว่าชีวิตนี้จะร่ำรวยได้นะตรงนี้ต้องเป็นเคล็ดเลยนะครับในศาสตร์ของเลขเบอร์มือถือก็ตามก็ให้ความหมายตรงนี้ไว้ว่าเป็นคู่แห่งความมั่งคั่งเช่นเดียวกันเออนะครับแต่ว่าในเรื่องข้อเสียอาจจะมีจู้จี้จุกจิกขี้บ่นนิดนึงเพราะว่าคนที่มีศุกร์กับอาทิตย์อยู่คู่กันจะช่างวางแผนช่างคิดมีเรื่องของการให้ความสำคัญในเรื่องการสร้างชีวิตสร้างฐานะ จะเป็นส่วนใหญ่เออจะเป็นอย่างนี้นั่นแหละครับเป็นปัจจัยของความร่ำรวยด้วยแล้วคราวนี้เนี่ยในเรื่องโชคลาภก็ต้องบอกว่ามีโอกาสเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยซึ่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนลาภะของราศีตุลซึ่งแปลว่าโชคลาภนั่นไงนะครับแล้วแปลว่าผู้อุปถัมภ์ด้วยแสดงว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลาภลอยราศีตุลก็มีโอกาสที่จะได้รับหรือแม้กระทั่งจะเป็นเรื่องของธุรกิจการงานอาชีพ ราศีตุลหากคุณติดขัดตรงไหนคุณก็จะมีคนช่วยมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนค้ำชูนะครับในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเป็นช่วงจังหวะที่คุณมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนะก็จงคว้ามันไว้นะครับราศีตุลนะครับมีโอกาสที่จะได้โชคจากไหนบ้าง มีโอกาสได้โชคจากตัวคุณเอง ซื้อตัวเลขเกี่ยวกับตัวคุณเองก็ได้นะครับการทำบุญมีได้สองอย่างนะครับบอกสั้นๆว่าทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างแล้วก็ของกินเอ่อของกินของอ่าของกินของใช้แล้วก็เกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะจะมีหลักๆอยู่สองอย่างใครอยากฟังละเอียดละเอียดกลับไปฟังในคลิปเลขเด่นดาวดีสิบสองราศีนะในนั้นจะบอกรายละเอียดเอาไว้ครบนะครับเพราะนั้นราศีตุลถูกจัดไว้ในอันดับที่หนึ่งที่มีโชคครับ เอาละครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็จัดไว้เจ็ดราศีส่วนราศีที่ไม่ได้กล่าวถึงไม่ได้จัดอันดับก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับเรื่องราวนี้คอนเทนต์นี้เรารับชมเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงดวงดาวนะครับเป็นเพียงส่วนหนึ่งอาจจะสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะบ่งบอกว่าเรามีโอกาสที่จะได้รับโชคหรือว่าจะเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่สิ่งที่เหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราและสิ่งที่เรามองไม่เห็นอย่างเช่นเรื่องของบุญวาสนาของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องโชคลาภนะครับเราลุ้นได้เสี่ยงได้เอาพอหอมปากหอมคอพอสนุกสนานนะครับอย่าให้มาเดือดร้อนตัวเองแล้วก็อย่าให้เดือดร้อนครอบครัวเป็นอันขาดนะครับหวังว่า เอฟ ซี ของอาจารย์แมนทุกท่านจะเข้าใจในจุดนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามกันเสมอมานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับพบใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้หมอแมนมีเรื่องราวดีๆมาฝากนะครับเกี่ยวกับคอร์สการเรียนมหัศจรรย์พลังเลขนำโชคนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยหลักการในการพยากรณ์หรือว่าวิเคราะห์เบอร์มงคลนะครับวิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์นะการจัดวางตัวเลขเบอร์มงคลที่ท่านสามารถนำไปใช้กับตัวเองได้แล้วก็นำไปใช้ให้กับคนที่ท่านรักในการจัดวางเลขเบอร์มือถือนะครับที่เหมาะสมต่อแต่ละบุคคลนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับสำหรับนักพยากรณ์เองที่ต้องการที่จะเสริมเพิ่มเติมความรู้เกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์นะครับคอร์สนี้ก็ถือว่าเหมาะสมพอสมควรเลยนะหมอแมนจะต่อยอดในเรื่องของการวิเคราะห์แล้วก็จัดวางการคัดเลือกเบอร์มือถือนะครับให้เหมาะสมกับดวงชะตาของท่านนะเรียนจบไปแล้วนะครับรับรองว่าท่านจะสามารถวางเบอร์มงคลได้ด้วยตัวท่านเองและถูกหลักการในหลักการวางเบอร์นั้นมีความละเอียดมีความซับซ้อนมากกว่าที่เราคิดนะครับเราจะสังเกตว่าบางคนนั้นใช้เบอร์มงคลนะครับแต่ว่าชีวิตไม่เป็นมงคลแต่สำหรับบางคนแล้วใช้เบอร์มงคลแต่ชีวิตเนี่ยเป็นมงคลแบบก้าวกระโดดเลยเพราะฉะนั้นมีความแตกต่างกันที่หลักการใช้นะครับจะต้องถูกวิธีนอกจากนั้นนะครับยังมี เรื่องของการสอนสูตรเลขนำโชคนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็สูตรเลขเด่นประจำวันต่างๆนำมาฝากกันด้วยนะครับการเรียนนะครับเป็นลักษณะการเรียนออนไลน์และคอร์สนี้นะครับอยู่ภายใต้การดูแลของสถาบันศาสตร์แห่งโหรนะครับหลักสูตรสามเดือนเรียนทุกวันอาทิตย์นะครับเมื่อเรียนจบแล้วนะครับท่านจะได้รับสิทธิ์ในการรับวุฒิบัตรนะเป็นใบรับรองการเรียนออนไลน์นะครับในวิชามหัศจรรย์พลังเลขนำโชคนะเป็นศาสตร์ของตัวเลขที่เรียกว่าขั้นสูงเลยนะครับเป็นศาสตร์แห่งตัวเลขที่คุณอาจจะไม่เคยได้เรียนที่ไหนมาก่อนนะครับและคอร์สนี้เป็นรุ่นที่สามแล้วนะครับใครสนใจที่จะเรียนในเรื่องของตัวเลขสามารถติดต่อรายละเอียดได้นะครับที่เพจสถาบันศาสตร์แห่งโหรได้เลยนะครับค่าลงทะเบียนเพียงแค่ สามพัน บาทเท่านั้นเองถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเรียนสนุกลุกนั่งสบายสไตล์อาจารย์แมนนะครับแล้วพบกันครับ